กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีทุกๆท่านเนาะภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับช่องชะนีป่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูตอนเที่ยงพี่น้อง เฮาสิเอาอันมะเขือ ไปตำใส่กับกล้วยตานีพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมเวลาเฮ็ดเนาะพี่น้องชะนีสิลงมือเองเข้าครัวจักสิแซ่บบ่แซ่บ แม่ใหญ่จื้น <laughs> แม่ใหญ่จื้นเตรียมสิไหว้อยู่ทางหลังก็
สบายดีป้าลุง
พี่น้อง ถ้าเบิ่งมาเลย
โอ้ จะได้เอาตังไปง่อยหอน
อยู่นี่แม่ใหญ่จื้นสบายดีป้าลุงแน่
พี่น้อง จากเบิ่งชะนีตำกล้วยมันสิเป็นยังไง
จะว่าสิได้สดมาจักหน่อย
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
น้อง ตอนนี้เฮาก็เตรียมถ่าเฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แต่มันบ่อยาก คือบ่อยากเฮ็ด เฮาสิเอาขานี่ลงก่อน นี่พี่น้อง เพิ่นว่าแบบว่าโบราณเพิ่นว่าเอานะพี่น้อง มันสิเป็นเหลี่ยมนะนี่ เห็นไหมนี่ ว่าปาดเหลี่ยมมันออกแล้วมันสิบ่จามเพิ่น เฮาก็สิลองปาดเบิ่งนะพี่น้อง เดี๋ยวปาดไปแล้วก็จามคือเก่าค่ะ เห็นไหมเนาะ สิตำประมาณสามสี่หมาก สิตำกล้วยตานีพี่น้อง ตำสู่เฒ่าพ่อกิน ชะนีลงมือเฮ็ดเอง เฒ่าพ่อเฒ่าแม่กิน เพิ่นถ่าอยู่ตารางแล้วพี่น้องเอ้ย ความแซ่บความนัวก็จักสิแนวใด เปิดให้ยังเลย เอาก็สิย่ำเลยพี่น้องเอ้ย ชะนีบุกครัวเอง เฮ็ดเองเนาะ ความแซ่บความนัวเดี๋ยวให้เฒ่าแม่ติ เออ แป๊บนึง เป็นตากล้องเองพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเอง บรรยากาศมื้อนี้ก็วันอาทิตย์พี่น้อง บรรยากาศก็ตอนถึงตอนบ่ายๆ กำลังสิตำกล้วยซุ่มแซวกับเฒ่าพ่อเฒ่าแม่ น้องหละ น้องสาวหละ น้องคำนำโชค แล้วก็น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง น้องอาเนยเพิ่นบ่อยู่ น้องอันเนยเพิ่นบ่อยู่เพิ่นเมื่อนำแม่เพิ่น ไปขายบักถั่วเพิ่นเมื่อไปขายบักถั่วกับน้องคำ กับน้องนัดแล้วก็แม่เพิ่น น้องตอนนี้เขาก็ ยำไปแล้ว เห็ดไปแล้วไปทีเรียบร้อยเนาะเขาก็สิมาเห็ดบักเขือป่าบักเขือลงไปใส่พี่น้องตำกล้วยตานีต้องกินกับมะเขือขื่นพี่น้องเอ้ยตำมะเขือขื่นใส่น้ำมันจังสิแซ่บสินัว
โอ้ถ้ามันนัวกับปะญาใส่เป็นนัวแล้ว
<laughs>
เด้อพี่น้องเอ้ยขอสาธุอนุญาตเด้อ
ขอสตุนุญญาตคุณแม่ ปาดมะเขือใส่ เอ้าทำแม่จะเสียยังอะนะ
ตำหมกโม่หน่อยกินกับข้าว
โอ้ยพี่น้องเห็ดคนละอย่าง
แม่ก็สิกินกับเขาอันนี้นะ
อันนี้เดซ่ากินข้าวบ่ได้บ่ยาย
นั่นก็กินส้ม
กินส้มกับกินกับข้าว
เอ้ยยังเกาะใน ว่าใส่มะเขือมันนัวบ่
แม่น ไม่อยากใส่เป็นนัวเลย
ต้องใส่เด้อเป็นนัวแห้งบ่ได้
นัว ใส่อยู่ท่านบ่ใส่พี่น้องเอ้ย เอาตามสื่อเนาะเฮาแบบ เคยกินตั้งแต่ใด แต่ใดมาแต่ใส่กับบ่ใส่บ่ได้หลายดอกแป้งนัวก็ใส่น้อยนึง ใส่พ่ออัน พอฮู้จักว่ามันนัวนะ
ดีแล้วบ่กินหลาย
แม่น
บ่เปลือง ดีหยังบ่แม่สิเว้า มันจังบ่เปลือง
แม่น ดีต่อสุขภาพนำ ปลาบะเขือใส่หลายน้องเลย เออหมักอันหมูก็ตำเป็นเนาะแม่เนาะ
ได้เบิด
ถ้าแม่สิตำหมักหมูกินกับข้าวพี่น้อง เฮ็ดแปลกๆนะยายจืดนะ
เอ้า
เอาน้องแก้มบุ้มมาแต่ไสลูก
สบายดีป่ะลุง
จะมาแต่ไส
ไปตลาด
แม่สบายดีละบ่เล่นอะไร
สบายดีแล้ว
ไปดับสอง
น้ำแก้วให้แม่ใหญ่ในแก้มบุ้มเอ้ย
ไอ้แม่จะสิลัดคิวเฮาก่อนบ่แม่
โอ้ยหลับนะแล้ว
เอา
ใช้โคกก็มีสองอันปูนโคกใหญ่หน่วยหนักอะมา
มาทีหลัง
น้อย
บ่โคกน้อยมันสิเต็ม
เอาไปกินใส่ที่หน่วย
ตามโคกใหญ่นั่น
เออมึงไปกินใส่แล้วที่ใหม่
ป้าคือเป็นตะกินเทศนี
มีตามให้แม่โคกนี่ละโคกตัวละให้อันปลาลูก
สนี่ต้องใส่ละลาย
อลังการเลยค่ะ
ใช
เขาไปหน่อยนะว่าไปลูกนะ
่
สบายดีพี่น้อง
บ่โคกใหญ่
จักสิจังได๋แหละพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เฮาตำใส่ผักขะแยงนำเนาะ
แม่
นบ่
ไผสิใส่ผักขะแยง ตำกับผักขะแยงคู่
โอ้ ใส่ผักขะแยงคู่
โอ้ย
แต่ว่าเอาผักขะแยงลงไปตำใส่กันเลย
ตำโคกใหญ่บ่
เอาปลา
อ่ะ เรียบร้อยแล้ว
พี่น้อง สองโคกเคียงกันพี่น้องเอ้ย แข่งกันว่าฝีมือไผสิแซ่บพี่น้องเอ้ย
บ่ได้แข่งกับไผได้ แม่ใหญ่จื้นตำหมากโม่ได้อันนี้
บ่
ตำปะทะกันกล้วยได้
ปะทะกันพี่น้องเอ้ย
ล่อบ่ได้ ถ่าโคกถ่าสาก แม่ใหญ่จื้นอยากกินข้าว
แม่ใหญ่จื้นเฮ็ดคักอีหลี
แซ่บบ่
ตำหมากโม่พี่น้องเอ้ย
พอดีบ่ร้อยคือว่าแนวใด
จ้า ป้าลุง อันนี้แม่จื้นกินกันน้ำลายเหือ แม่จื้น
<laughs> หลานสาวกับพ่อหลานสาว โอ้ยเนาะ จังแม่นคัก
โอ้ย ลืมใส่แป้งนัว
ฮะ ลืมอีกแล้วติยาย ตาย
ลืมใส่แป้งนัวพุ่น แล้วตำกล้วยตานีพี่น้อง
แม่น
เบิดก่อนบาดนี้ก่อน โอ้ย
ฟังเสียงกินพี่น้อง เป็นตาสิได้ถิ่มกล้องแท้คะแนน
ตาสิแซ่บแท้ จื้น
<laughs> ปะทะกันกับตำกล้วยชะนีป่าพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ยากเด้อ
บ่ซิมก่อน ชะนียังบ่ได้ตำพี่น้องเอ้ย มีแต่ซิม
ดูอะไรนะ ไปกินกับกล่องนี่ เออ อย่าซิมดูหลายมันสิเบิด โอ้ย
พี่น้อง
เป็นยืดดู
ปลา แม่จื้นเท นี่คือตำหมากโม่เนาะ ตำหมากโม่ ตำหมากโม่เนาะ
เอามาให้แม่แน่ละ
ไปละ เอาติบข้าวมาให้แม่จื้น
เบิ่งเฮาสิใส่แป้งนัวหน่อยหนึ่งลงไป
แม่น
โอ้ย อันนี้ข้าวแม่แต่จะมาชื่น จะมาชื่นบ่
ร้อย เอามาใหม่ร้อย แก้มบุ้มนะ ใส่น้ำปลาลงไป
จะสิกินข้าวอยู่ในนี้
แม่น <laughs> ซีมของกันไปมาอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ตำแข่งกันมา
ป้า
โอ้ย สะออนเลยเนาะ สะออนจะกินเบิดแท้ๆ น้องเอ้ย แม่จื้นก็สิได้ให้ซะนี่กับแม่มึงนี่แหละ
แบบว่าอยากแห้ง แอกเบิดบ่เบิดแม่ตาต้องใหญ่กว่าท้อง ตาใหญ่กว่าท้อง พ่อใหญ่จ่อยกับป้าตาถากินอยู่ตลาด
แม่น
มาเด้อ กินข้าวเด้อ
น่า แม่ใหญ่จ่อย แม่ใหญ่จ่อยปะ แม่ใหญ่จื้น
พ่อใหญ่จ่อยก็จ้าเฮ็ดหยัง
แม่
ล้างเนาะ
ยาเพิ่นดอกเพิ่นบ่อยากนำดอกตำบักโม
พี่น้อง เป็นครึ่งโคกซำว่า
ครึ่งโคกบักใหญ่บ่
เออ โพดโพเนาะ
แม่น
เอาน้ำตาลเข้ามาใส่แล้วบ่
น้ำตาลบ่มีแม่ น้ำตาลเบิด
โอ้
น้ำตาลเบิดแม่เอ้ย
บ่มีจักดีบ่นะหั่นลูก
แม่น
บ่มีจักดีเลย บ่มีก็ใส่น้ำตาลลงไปพี่น้อง
คิดว่าเบิดพี่น้อง เฮาหาซอกหม่องมันเห็นแม่ใหญ่จื้นเพิ่นเอาไว้ เพิ่นเอาไว้เวียนเฮ็ดน้ำปานะอะไรเนาะ ตะกี้ก็เบิดกระปุก
แอมสิบ่หวานแต่
นี่ก็เบิด
เพราะนั้นนะบ่มักหวาน โอ้ย เหี่ยเบิด
ต้องเปรี้ยวหวานมันจึงเป็นตากินซะนี่
มะขามใส่บ่
แม่น ใส่บักนาว
มะนาว
โอ้ย มะขามน้อย
ใส่บักนาว
เป็นแม่ใหญ่จื้นกินแล้วเป็นตาแซ่บ สงสัยเพิ่นหิวข้าวพี่น้องเอ้ย มากินนั่นหมากโมนำแม่ใหญ่จื้นเด้อ เอิ้นพี่น้องแหน่กว่าแม่
มาพี่น้อง
น่า
มากินข้าวลืม เอฟซีทุกท่านเนาะ
มีการมาลืมพี่น้องเอ้ย
เป็นอะไร
ปลาแดก
ต้องเพิ่มปลาแดกใส่คันซั่นนะ
ตัวนี้สิเทเป็นไฮหรอกนะ
ป้า สนีคือเทเป็นไฮเลยพี่น้องเอ้ย จักสิเป็นอะไรเนาะ สีมือสนีเด้อพี่น้องเด้อ
จักเทปลาแดกเป็นไฮ
ปกติมีแต่แม่น้องอาเนยเด้อ ตำแบบสิเนาะ มื้อนี้ครั้งแรกของสนี เฮาสิได้กินสีมือหั้นนะ จักสิเป็นแนวใด
สีมือล้วนๆค่ะ
แม่น
เบิ่งแต่เวลาตำโลดค่ะ
<laughs> ไปยักสิว่าเนาะ
เป็นตาเบิ่งดอก ตำกะย่านมันเข้าตา
น่ะ
มีแต่น้ำตึงเรื่องนี่
เอาน้ำปลาแดกมา จังซี่เลย
น่ะ สนี
เฮาสิเตรียมตัก
ยกโป้เขาจะเฮ็ดตาเขียวหลาย
<laughs>
แม่ เจ้าซี่มึงเนาะ
สิมันกันไปกันมาอยู่พี่น้อง บ่ไปใช่จัก
แม่จื้นสงสัยสิซิมเบิดครก ยังบ่ได้คำตอบ นี่ นี่
เอ้า
พอแล้ว อะไรวะ เอาแล้ว เอาใส่พี่น้อง เอาสละมาซิมมันด้วยเจ้า
เฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย สีหน้าตาสิออกมาเป็นแบบนี้เนาะ ผักอีเลิศแน่ ผักขะแยงนำเนาะ แซ่บๆ พี่น้องไปกินนำกันเด้อพี่น้อง
ไปลองเบิ่งว่าสินัวสิแซ่บอยู่บ่
แม่น
ไปเลย
เป็นจั่งใดพ่อ
สบายดีพี่น้อง
แซ่บ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อ
โอ้ แซ่บว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ฝีมือชะนี คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าแหน่เด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย คลิปกินก็สงสัยน้องสลาเด้อ สิเป็นช่องน้องสลาเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี